เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาแล้ว หญ้ามาให้วัวแล้ว
มีรถแปลกๆเข้ามาในพื้นที่นะฮะต้องรีบเข้ามาดูนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เอา แล้ว แล้วมาแล้วไปเอาขามาแล้วจะเอากระหญ้าลงไปยังไง
ไม่มีขา โอ้โห น่ากินมากเลย
น่ากินมากเลยใช่ไหม
อันนี้จากดินแดนแห่งใดเนี่ย
โอ้ยดินแดนหลังนี้แหละนี่
หลังร้านก็ไอ้ร้าน
ร้านกล้วย
หลังร้านกล้วยทอดนี่เหรอ
เออ
อ๋อ
เออ
กันล้างหน้าล้างตาหรือยัง
โอ้
เมื่อเช้ามาถ่ายมาถ่ายวัวเห็นมันมันทำหน้าอย่างนี้
แสดงว่า
ก็เลยบอกอุ้ยไปเถอะ
ไม่แสดงว่าที่เราเกี่ยวเกี่ยวไปอ่ะ
เดี๋ยวพาไปหาอีกรอบหนึ่ง
มันก็งอกใหม่งอกใหม่มาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะฮะ
ล็อกคอกไม่ได้
ใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปอีกรอบหนึ่งเด้อ เอออันนี้รอบเช้าเฉยๆ อ่ะ
เนี่ยอาทิตย์เดียวที่เราเก็บไปมันก็งอกใหม่มาแล้ว
เอองอกใหม่มามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเสือ
อ๋อ อ่อนๆน่ากินหอม
เออ
เครื่องไปตัดหรือเกี่ยวเอา
ด้วยนะ
เออ
หอมหอม
อ่ะเกี่ยวสิ
เหรอ
เกี่ยวนี่เอามือเกี่ยวเนี่ย
โอ้ที่ว่าใช้เครื่องตัด
อ่ะไป
ไอ เอฟ ซี เขาก็จะเป็นห่วงนะว่า
เออ
ถามเขาด้วยนะว่าเขาพ่นยาหรือเปล่าเขาฉีดยาหรือเปล่า
เออไม่ดาด้าเขาเป็นผู้ผู้สำรวจ
อืม
อืม อืมเขาจะสำรวจเลย
ปลอดภัยนะฮะปลอดภัยครับผมนะฮะเดี๋ยวจะให้แอนลองกินดูว่าปลอดภัยหรือเปล่านะฮะ
ว่าตรงไหน ใช่เขาบอกว่าตรงไหนพอที่จะไปเกี่ยวอะไรเงี้ยเขาเขาจะไม่ไปเกี่ยวตรงที่มีสวนมันสวนอะไรดาด้าเขาไม่เอา
อ๋อ
เออเขาจะเกี่ยวตรงหลังบ้านนี่แหละ
คือถ้า ในสวนมันนะก็ฉีดยาแน่นอนใช่ไหม
ที่ ใช่ใช่เดี๋ยวกลัวมันจะเป็นอันตรายไง
อ่า อืม
อืม
โอ้หมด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 โอ้
มดอะไรเสือ
มดแดงไง
นี่ไงมดเต็มเลยนี่
เต็มพื้น
เอาแล้วยังไงเนี่ยเราขนไปยังไงพี่แอน
อ่ะก็นี่ไงใส่นี่ไง
รู้เอาไปใส่ตรงนู้นหรือเอาไปกองไว้
อ่ะนั่นไงใส่เลยใส่กระบะเห็นไหมเขาจะเงอรอแล้วเนี่ย
โหเราแต่งตัวสวยๆเอาเอา
โอ้
ไม่ค่อยๆเอาไปทีละน้อยเอา
โอ้โอ้โอ้
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเกี่ยวไปเก็บ้
โอ ยมดอะไรมันขึ้นเต็มทาง
อ่ะยกได้ อ่านะป้าแต่บ้านเสือนะก็มาช่วยนะ
โอ้โห โอ้
ดาด้ามาแล้วนะย่าชีล่ะ ย่าเชตื่นแล้วยัง
ว้ายเสือ
เอออันนี้ขนมารอบสองโอ้รอบแรก
ฮะ
เอามาให้สองหอมหมดเกลี้ยงเลย
เอ้าสองหกเมื่อเช้าหมดแล้ว
อืม
มันทองแน่นอนถ้าอย่างนั้นน่ะ
เออเอาเสือบอกว่าวัวท้องแน่นอนกินแบบไม่หยุดอย่างนี้น่ะ
มัน ตอนนี้มันผ่านการผสมเทียมมาแล้วสิบหกวัน
สิบหกวัน
เขาบอกว่ายี่สิบวันรู้แต่เนี้ย
เออ
รู้แล้วไม่ต้องรอ
เออ
แค่นาทีเดียว
ไม่ต้องรอยี่สิบวันแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวอินทิรารอย่าชีด้วย
โอ้ดูดิกินเอากินเอาทั้งแม่ทั้งลูกนั่น
ย่าชีเดี๋ยวมาไม่ทัน
อ้าว
โอ
ปูปาปูปาปูปา
้
กินให้ยา
ปูปา
ปูปาปูปาปูปาเลย
นี้ โอ้โห
อร่อย
ย่าแล้วเกี่ยวให้เมื่อกี้นี้ไม่มีเหลือเลย
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ไม่รอดเลย
โอ้ยมันกินเร็วมาก
มันกินเร็วมากเลย
มันท้องมันท้อง
จากคลิปที่หนึ่งที่ลงไปเกี่ยว
เมื่อวานน่ะ เมื่อวานน่ะคอยเดินมาดูไม่มีเหลือเลย
เกี่ยวในสวนยางหมดแล้ว
เออ นั่นแหละมันท้อง
ที่ว่าย่าบอกว่ามาจากส่งของน่ะ
อืม
เออ
แล้วคอยเดินมาดูบอกเอ้า
ต้องกินเก่ง
พดา
เมื่อคืนน่ะนะ
โอ้ป้าไทยบ้าน
ในบ้านอืม
ย่าไปไหนหมด
เออ
เฮ้ยเขาเกี่ยวมาเยอะแล้วก็เกี่ยวมาหน่อยแล้วก็สงสัย
สามกระสอบ
สามกระสอบนะเมื่อวานก็หมดเหรอ
เออ โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยเสือ
สามกระสอบนะ
อ๋อ
เออ
เสือ
เรายังบอกป้าไทยบ้านเลย
ก็เขากินแล้วเขาก็ย่อยไปด้วยกินแล้วก็ย่อยไปด้วยเหมือนโรงสีไง
ก็เลยบอกว่า
โอ้ เสือนะเอากระถินให้
เข้าใจพูดไหม
เอ
ล้วนๆเลยเมื่อ
อ
ลงสีเหรอ
วาน
เออ
กระสอบของเสือน่ะ
เออแล้วก้านกระถินไปไหนเนี่ยอย่าบอกว่ากินก้านไปด้วยเนี่ยไม่เห็นก้านกระถินเลย
อืม
มันอร่อยมากบอก อันนี้คืออันนี้คืออ่าเครื่องผลิตปุ๋ยของเรานะเนี่ย
เออ
ยิ่งเราให้กินเยอะ
แล้วมันก็จะคายออกมาเป็นปุ๋ยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
ใช่
เราให้กินเยอะเท่าไหร่มัน
อึ ไม่ได้ใช่คายนะ
เออ เออ ไม่ใช่ขาย
มันจะอึออกมาเป็นปุ๋ย
เออออกมา
มันอึออกมาเป็นปุ๋ยเลยนะ
เครื่องผลิตปุ๋ยของเราเลย
เออ
เนี่ย อ้าว
อนาคตข้างหน้าเราปลูกผักเราไม่ต้องไปซื้อขี้งัวแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผ่านไป
ไม่ซื้อละไม่ซื้อละ
ผ่านไปสองชั่วโมง เดี๋ยวมาดูใหม่นะ
เออ
เออ
อ่า
เพราะว่ามันท้องแล้วมันเยอะ
อ่า เพราะว่า เพราะว่า
ยาอ่อนๆนี่มันตกนะ
เพราะว่าถ้าหมดปุ๊บ เราก็จะไปเกี่ยวรอบสองต่อเลย
ประดาจับ
วันนี้ได้ไปเกี่ยวแน่นอนบัวลอยยังไม่กลับ
มันมันมาเป็นอย่างนี้เลย
เอาเอาหอบสามเลย หอบสามเลย
กิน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 
เอา
วันนี้วันนี้เราได้ไปเกี่ยวแน่นอนเพราะบัวลอยยังไม่กลับ บัวลอยยังไม่ไปเหรอ
บัวลอย
บัวลอยยังอยู่กับเราอีก
บัวลอยยังอยู่กับเราอยู่
ยังอยู่กับเราอยู่
อยู่ถึงพรุ่งนี้เจ็ดโมง
หนึ่งสองเอ้ ยไปไหนบ้านไปบ้าน
อ้าว
บัวลอยอยู่กับเราถึงพรุ่งนี้เจ็ดโมง
โอ้ย
เออ
นู่น
กินกินกินย่านลกมาย่ามัน
อันโอชะอันโอชะ กินใหญ่เลยดาด้าร่มเจ้าอยู่นี่เด้อ
อ่านะคลิปนี้นะครับก็เชิญชวนประกวดนะตั้งชื่อนะฮะ
ตั้งชื่อว่า
ลูกของบุญเหลือจะชื่อว่าอะไร
เอ้ย ตั้งชื่อแล้วนะฮะ
บุญเหลือ บุญรอด
อ่ะ ลูกบุญเหลือชื่ออะไรท้องแน่นอนเลย
บุญทรง
เพราะว่าท้องตอนพายุบัวลอย
เออ
เออ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
บัวลอย
บัวลอย
ชื่อบัวลอย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ไม่ไม่ ค่อยค่อยเสนอว่า
เออ
บุญล้น
บุญล้นเหรอ
เออเพราะมีคนดูเยอะแยะล้นหลามแล้วก็มี
บุญล้น
เอฟ ซี ห่วงใยทั่วโลกอีก
เออเห็นด้วย เห็นด้วย
อ่าใช่บุญเหลือบุญรอดบุญล้น
บุญล้นก็บุญล้น
เออหรือใครจะเสนอชื่ออื่นมา
เดี๋ยวแล้วต่อไป
เออใช่
ไม่ไม่ไม่คอยคอยว่าชื่อนี้เพราะ
อะไรบุญอะไร
บุญหล่นบุญหล่นนี่แหละ
บุญหล่น
เออ บุญหล่นบุญหล่นทับเนี่ยนะ
บุญล้นนะบุญหล่น
อ่าบุญหล่นล้นนั่นแหละดีแล้วบุญหล่นเดี๋ยวมันจะหล่นอีก
เออบุญหล่น
บุญบุญมหาศาล
บุญมหาศาล
บุญมหาศาล
อ่ะมีเอฟ
ชื่อ
ซี ดูทั่วโลกมีบุญ
เอฟ ซี
โอ้
มหาศาล
เออ เอา
หรือจะเป็นบุญมาก
เอฟซีดูทั่วโลก
เอา
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา
เอฟ ซี จะตั้งชื่อยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อ
เออให้เอฟ ซี คอมเมนต์มากันเลยเนี่ย
เอออ่ะเอฟ ซีคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเอา
ทุกช่องเลยไปคอมเมนต์ทุกช่องต้องดูทุกช่อง
คอมเมนต์ใต้คลิปเลยทุกช่องเลยนะคะไลฟ์สดอยู่
เออคอมเมนต์ทุกช่องเลยเด้อ
ฝน
นะมีกี่
เอฟ ซี
บัวน่ะไม่ให้ตาก
ช่องเนี่ย หนึ่ง
เออ
ฝนเพราะว่า
ป้าไทยบ้าน
สารพัดบุญ
เปิดน้ำให้หน่อย
สอง
อ่ะ
แอนแฟมิลี่สามเสือพาไปสี่มนโอมชาแนล
เออ เออ
เออ
ทำเปิด
ห้าย่าชี
ไทยไทย
น้ำก่อน
เออ
ปาดา
หกแม่ดาแฟมิลี่
ไทเกอร์โอม
ดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะไปเอา
เออ
หกไทเกอร์โอม
น้ำมาให้มันก่อน
เออ
เออเอา
อ่าประกวดตั้งชื่อนะเชิญ
เปิดน้ำก่อน
อืม
ชวนเชิญชวนนะฮะ
โอ้กินใหญ่เลย
สารพัดบุญ
เอาพี่ลำเจียกบอกว่าสารพัดบุญ อันนี้บอกว่านำโชคอ่ะ
เอา
โอ้
อ้าวนำโชคอีกแล้วฮะ
มดมดมด
อ่ะตั้งชื่อมานะคะ เอฟ ซี
อืม
อ่าบัวลอยหรือว่าอะไร
เพื่อนรักของ
สวัสดีค่ะคุณ
มาในช่วงพายุ
F
เพื่อนรักของบุญรอดไงนำ
บัวลอยพอดีเลย
โอเอ็มนะคะสวัสดีนะคะ
โชคน่ะ
เออ
คุณบรรเย็นสวัสดีค่ะ
เออ
ดู
คุณบรรเย็นบอกว่าฝน
นี่นะเอฟ
โอ้
ตกไหม
ซี
วันหนึ่งมันกินกี่กิโลเนาะ
ป้าชาวบ้านก็ตกอยู่นะปล่อยๆ
อืม
คือมันคือมันกินไปด้วยย่อยไปด้วยมันไม่อิ่มหรอก
กินไปขี้ไปงี้เหรอ
เออกินไปย่อยไปกินไปย่อยไปถึงบอกว่าถ้าเราหาอาหารมาให้มันเท่าไหร่เรายิ่งได้ปุ๋ยเยอะ
อืม กินไปย่อยไปเนาะ สงสัยเพิ่นจะ สงสัยบุญ
โอ้โห
บุญเหลือจะจะท้องแน่นอนเลยกินเยอะนี่
กินไม่รู้วันอิ่มนะคะงัว
เพราะว่า
เออ
กินไม่รู้จักอิ่ม
อ่ะเดี๋ยวผ่านไปสองชั่วโมงเดี๋ยวมาดูใหม่
อืม
ไม่เหลือ
เพอเพอเรายังไม่ได้กินข้าวเช้า
เออเหลือจะคอก
โบราณว่านะ
อาหารรอบสองเขาหมด
เออ
โบราณว่า
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะขับรถมาดูปุ๊บ
ถ้าใครที่กินเก่งๆนะตอนสมัยก่อนแม่จะ
พอหมดปุ๊บเราเอาตะกร้าขึ้นเลย
เออ
เออเราจะบอกเพื่อนๆขึ้นรถ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เออ
ก็เลยกินเก่ง
นะ
ไปดูที่หญ้าโรซี่ตรงนั้นนะมันจะงามมากเลย
อืม
ดูอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราไปหาแหล่งใหม่ฮะ
ไอ้ย่ารูซี่ที่อยู่ใกล้ๆ
เจอไหม
เดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปรอบสองเราจะไปหาแหล่งใหม่
คอกวัวนี่แหละมันงาม เฮ้ยเกี่ยว เกี่ยวข้างหน้าก่อน
เหรอ
เออเพราะแหล่งตรงเนี้ยมันมันน่าจะหมดแล้ว
เราเราไปตรงตรงพี่นวัดพาไปตรงตรงนนไหม
แกบเราหมดแล้วเนาะ แกบเราหมดแล้วนี่
เออเข้าไปทางนู้นเนาะ
เออ เออเออ
ดาดาเดี๋ยวรอบสองเราจะไปแหล่งทางนู้น
เออ
เข้าไปตรงที่พี่นวัดเขาพาเราไปในตรงนั้นน่ะ
เออ
เดี๋ยวเราไปหาแกบดีไหม
อืมแกบบ่
เออเห็นใครบอกว่าให้
อืมดูสิมันเปียกหมดแล้วนี่ ออกเยอะจ้า
โอ้ น้ำน้ำน้ำ
ฮะ
ออก
น้ำสายออกอยู่
อ๋อน้ำใส่ถัง
เออ
ดูดิปุ๋ย
อ่ะ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย อืม
เปียกแฉะหมดแล้วเยี่ยวของมัน
อ่ะ อืม
อ่าผักของดาด้าสิ
โอ้เราต้องเอาปุ๋ยมาโรยอีกแล้วมาดา
เอ้า ฝนตกบ่นี่
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าเราไปหาแกบมันไหมนี่
กรอบอ่อนเนาะอ่อนเนาะเนี่ยผักดาด้าเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
เราเจ้าเอาข้าวถือ
จริง
หวานทั่วเลยทำไม
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราไปหาแกบเนาะ
อ๋อรู้สึกจะงามเลยนะตรงนี้
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปซื้อแกบ
รับรองว่ากินแล้วอร่อย
หนึ่งไม่เข้าพวกวันนี้
ฮะ
ไหน
มีคนหนึ่งไม่เข้าพวก
ไม่มีเสื้อชมพูตากไม่แห้งบัวลอย
เอฟ ซี บัวลอยทำพิษไม่มีเสื้อเลยดู
บัวลอยทำพิษตากผ้าไม่แห้งสองวันแล้ว
โอ้โหดูนะฮะ อืม ดาด้าเรากินข้าวเสร็จเราไปหาแกบนะ
อืม
เราเอารถนี้แหละไปใส่เลย
นี่นะฮะน้ำฮะ
อืม
น้ำน้ำดูสิ
แรงแรงจะเต็มแล้วเนี่ย
เออแล้วก็มาใส่ถัง
น้ำจะเต็มแล้วน้ำจะเต็มแล้ว เอฟ ซี เขาไม่อดน้ำนะน้ำเต็มเลย
ไม่มีอดมีแต่คนนี่แหละจะอด
อืม
คนยังไม่กินเขากินสองครั้งแล้ว เอฟซีห่วงว่ากลัวน้องไม่กินน้
วัวต้องอิ่มก่อนคนว่ากันทีหลัง
ดูนะ อันนี้อันนี้อันนี้ลูกบุญรอดอันนั้นแม่บุญเหลือหนูคนละถังเลย นะเออ
ก็กลัวว่ามันไม่ออกก็ไปเดินไปอีกกันเดินไปเบิ่งอีกก่อน
อ่ะ เอออ่ะข่าวดีข่าวดี
มันมันไปดู
ข่าวดีค่ะ
ข่าวดี ว่า
อะไร
ผผู้ใหญ่ใจดีซื้ออันนั้นให้ประดาฉีดแมลง
อ๋อ
เออ
ดูอะไร
แบบเป็นเป็นสเปรย์ฉีดแมลงแมลงตามขาเขา
อะไรอะไร อ๋อ
อืมหาน้องงัวเหรอ
เออ อยู่อยู่ที่ร้านส่งมาแล้วเมื่อวานกล่อง
ร้านร้านที่ไหน
อ๋อ
เออเนี่ย อยู่ที่ร้านน้ำแข็งใส แต่ว่าเราต้องมีกระป๋อกกระป๋อกฉีด กระป๋อกอะไรนะ
อ๋อฟ็อกฟี่
อ๋อ
ป๊อกกี้
ปี้
เออ
เออไอที่ฉีด
เออ
ฉีดให้วัวบ่
เวลาเรารีดผ้านะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าให้ดาด้าเป็นคนฉีดนะ
ฉีดให้วัว ฉีดขาคนได้ไหม
เออพี่ชื่อ เอฟซี
ได้
ชื่อพี่ทวี
อ๋อพี่
อ่ะขอบคุณพี่ทวี
ทำไมต้องให้ดาด้าถ้าเกิดงัวดีด
ดูให้หน่อยนะ ไปดูน้ำก่อนจ้าจ้านี่ไงน้ำเต็มแล้วนะถังแรกนะ
ไม่ เขาคอมเมนต์ มาในไลน์บอกว่าให้ดาด้านะเพราะ
อืม
เออ
ดาด้ามีประสบการณ์
อ่า
เออ
เออ เพราะกลัวคนอื่น
โดน <laughs> โดนมันงัดเอา
เออ ถ้าไม่ใช่ลากก็โดนแหละ
เออ
ไม่คือป๊อกกี้ฉีดฉีดฉีดลำตัวมันน่ะ
อ่า
ฉีดอย่างเงี้ยเพราะเวลามันชอบเอาหางปัดอย่างเงี้ย
เออเออ
อืม
อืม
แมงมันตอมมันไง
อืมอืม
เอออย่างนี้นะอย่างอย่างเราก็ต้องเอามืออย่างนี้เนาะแต่วัวนี่
อืมอืม
สองนะคะ
แป๊บ แล้วก็
นี่นะคะ เอฟ ซี ให้ดูคลิปนี้จนจบคลิปนะ
อะไร นะก็ขอบคุณพี่ทวีด้วยนะคะมาแล้วเดี๋ยว
ก็จะเห็นว่าเออน้ำได้หมดแล้วนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณมีต่อ
มอบให้ดาด้า อืมเดี๋ยวให้ป๊อกกี้ให้ดาด้าไปซื้อป๊อกกี้นะฮะ
นะบอกให้ลูกด้วย
เออ
จ้ะ
แล้วนะ
เดี๋ยวเอาตังค์ให้ดาด้าไปซื้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีจ้า